เป็นกนวันนี้วันนี้สุดท้ายว,วันนี้มีสุดท้ายดิเป็นวันนี้อีพีสุดท้ายของเพียงเธอแล้วค่ะก็รู้สึกว่าใจหายนิดๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันคืนนี้เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนส่งท้ายเพียงเธอค่ะ<ว><น>ใช่ค่ะมาร่วมส่ง ตัวละครกลับสู่นิยายด้วยกันนะคะ EP สุดท้ายแล้วพิงเธอคะ่ะมันจะเข้มข้นหรือมันจะ,จะขนาดไหนคือออาว่ามันเป็นเหมือนแบบบทสรุปแบบมากกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ขัดแย้งกันหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเอาว่ามันค่อยๆคลายปมมากกว่าอาจจะไม่ได้คือจะต้องเรียกว่าชิลๆหรือก่าค่อยๆแก้ไปด้วยกัน ค่ะสปอยนี่เป็นไงประมาณไหนประมาณก็มันก็จะเป็นหลังจากที่เราไว้จัดไตให้เขาเนาะก็จะไม่ได้เจอกันแล้วมันก็จะมันมันเกิดการกลับมาเจอกันครั้งแรกแล้วก็มีปัญหาที่พ่อยังไม่ได้แก้ไขว่าสรุปเราจะอยู่กันยังไงต่อใช่ค่ะก็จะมีคืนนี้มาเฉลยค่ะใช่ค่ะอย่างพอื่อนนี้จบมันใจหายมเพราะว่า ใจหายเมื่อกี้พี่หลิงพูดแล้วพี่หลิงจะร้องไห้ตอนเมื่อกี้พูดว่าสุดท็อปพูดว่าสุดท้ายปูเจหายแบบข้างในแบบว่ามีความรู้สึกเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเราเราคิดย้อนกลับไปอ่ะมันมันเหมือนแบบเราเราเพิ่งถ่ายกันเองไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยใช่มันเพิ่งแบบมันเพิ่งแบบแป๊บเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแป๊บเดียวมันก็ออนแล้วมันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราไม่รู้ว่าในอนาคตแบบมันจะไปยังไงนึกออกไหมคะแบบเรา จะเป็นยังไงกันต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยใจหายเอยังพอ, <ow. S 1> อจบเรื่องนี้แต่คนใช้สกิลอยู่ในบ้างจริงๆก็หลายอย่างนะแบบผูกต้านทานในทุกเรื่องอะไรเงี้ย <laughs> ให้เราแบบอดให้เราแบบอดทนอดทนในทุกๆเรื่องที่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทํางานเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าอยู่กับผู้คนอะไรเงี้ยค่ะไมาพักผออมตรงขึ้นอย่างนั้นเพราะว่าก่อนเรื่องก่อนเร้่นี้ learning, เราเรียนพอเรื่องนี้มันจบแล้วหเราเรียนจบแล้วป็ญยาค่อยถ่ายเรื่องนี้ใช่ไหม ไม่ต่างกันเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วพี่แหม่มกับคุณแม่ก็ช่วยกันจัดตารางงานอยู่ดีตารางจีจๆตอนนี้ก็เรียนโทรอยู่นะก็ก็แบบมีเวลาหรอก็มีหนูทนาตามส่งงานเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่โตขึ้นยังไงใหญ่ความหมายของโตขึ้นยังไงอ่อกินกาแฟแล้วกินกาแฟแล้วตอนแรกปกติจะต้องสากพี่หลิงสั่งเพราะแม่ไม่ให้กินกาแฟแล้วต้องแอบกินแอบกินในที่นี้คือน้องอ่ะ คือเหมือนแม่ไม่อยากให้กินกาแฟแม่ไม่อยากให้ติดกาแฟใช่แล้วแล้วเวลาน้องง่วงอ่ะก็จะแอบกระซิบพี่ให้สั่งให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยน้องสามารถถือกาแฟเข้าฟองได้แล้วใช่แล้วเน้นกาแฟกันบ้างท่จอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันทำไมแม่ถึงไม่อยากให้กินเพราะว่าไม่อยากให้ติดกาแฟไงคือเขาบอกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราติดกาแฟนมขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็แบบเพิ่มแคลอรี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าประเด็นเราโชคดีว่าเราติดกาแฟดำ อเมริกาโน่เหรอเมริกาโน่อ๋อใช่คือชอบกินกาแฟมากตอนเนี้ยแต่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 อมก็แค่ที่จะถ้าแบตล่งเราจะตอนเย็นๆย็นนะถ้ากินตอนเย็นตอนคืนก็ไม่นอนเลยดิหนูไม่ได้กินตอนเย็นหนูกินตอนเช้าคือชอบกินกาแฟมากใช่คือแบบตั้งแต่แม่อนุญาตให้เราทานกาแฟแล้วก็คือวิชอบกินกาแฟมากๆเลยล่ะค่ะอย่างงี้เป็นแฮปปี้ไหมครับว่ากินกาแฟทุกเช้าแฮปปี้เนาะพี่ติดกาแฟไหม หนูบอกเลยมันอร่อยเออทำเทนนี้ได้ยังไงอันอย่างนี้เข้าติดกาแฟเราต้องซื้อไงให้น้องฮะต้องเสิร์ฟทุกวันนะเออต้องรู้ใจไปว่ามันต้องแบบไหนขั้วอ่อนขั้วเข้มหรือยังไงก็กาแฟดําไม่กินในกาแฟนมใช่น้องน้องดูไม่กินคือคือพี่อยากกินขั้วอ่อนแต่ว่าน้องดูกินขั้วกลางเออใช่อันอย่างเมื่อก่อนเราแอบซื้อให้เขาเป็นยังไงแอบสร้างแอบใช่แอบไม่หมายถึงว่าสมมติหลิงเออ่ ซื้อมากินน้องก็อาจจะแบบอขอกินด้วยนะนหรือว่าเลวลาอยู่ในกองอ่ะหลิงก็จะสั่งกองว่าแบบเออ,อขอกาแฟแก้วหนึ่งหน่อยอให้หลิงให้หลิงขอกาแฟนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่หลิงมาวางไว้โต๊ะออมอแล้วก็กินแบบแต่หลิงไม่รู้หรอแม่เขารู้ว่าเราแอบให้ลูกเกากินแม่ก็จะไม่รู้นะแต่ตอนนี้รู้แล้วตอนนี้รู้แล้วเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้กินได้แล้วไงแล้วตอนนั้นเรากินยังไงออมแอบกินอย่างเงี้ยก็บอกของพี่หลิง แล้วพ่อแม่หลับตามแม่บุก็สูกระแบะ<อ>ชายกระ,ะ,ะดกกระดกแบบไวแล <c oughs> ้วเราปเป็นไงบ้างหนิพระจบเรื่องนี้ไปเปจบแล้วกล <c oughs> ับมพี่โตขึ้นมีแค่เรื่องนี้ <c oughs> ใช่ <c oughs> ีโต <c oughs> อย่ากล้ามาถามว่าใครจะเลกลับมาตัวกลับเลไมาลิงก่อนหลไม่อยามกลับไปเน้นนเรื่องนี้เป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนแปลงยังไงหรอจริงๆมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มอบประสบการณ์แบบแอคชั่นให้หลิงใช่ก็รู้สึกว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ที่มันต้องใช้ทั้งแรงใจทั้งแรงกายลงไปใช่ การทำงานก็เหมือนเดิมค่ะก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆใช่แต่ถ้าเรื่นนาราบูอีกเราไหวไหมไหวสิเราะเงาีมีสกิลนี้แล้วใช่เหมือนเราก็ฝึกร่างกายมาเรื่อยๆเพื่อเผื่อมีงานอะไรเราก็พร้อมที่จะรับมือค่ะอาริงรีวิวออมเป็นยังไงบ้างน้องโตขึ้นไงนอกจากกาแฟนอกจากกาแฟหรอแต่นี่พี่หลิงพูดหมดเลยนะ่โตขึ้นนะ เน้องก็ดูโตขึ้นนะหมายถึงว่าอที่ผ่านมาน้องก็ดูเ,เขาเรียกว่าอะไรรับมือกับอารมณ์ตัวเองได้ได้ดีขึ้นอ uh uh. ใช่ mm. จากแต่ก่อนเวลาแบบเวลาเห็นคนะ uh uh. อมเมนต์น้องอาจจะแบบเมีเซนสิทตฟบ้างแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเริ่มเริ่มรับได้แหละเริ่มแบบเหมือนเข้าใจทำความเข้าใจกับอารมณ์ทำความเข้าใจกับเออ อะไรต่างๆที่เข้ามาที่เข้ามาใช่ทัานต้องลอกไปไงมันต้องอปลอกคือป,ปกติอ่ะไม่คือปกติเวลาหนูเจอแบบสมมตินะสมมติคอมเมนต์เฉยๆอะไรเงี้ยแบบเราเราเราจะไม่รู้จะไปบอกใครเพราะถ้าบอกคุณแม่ก็จะคุณแม่ก็จะกลัวเครียดใช่ไหมเราก็เลือกที่จะมาเล่าให้พี่หลิงฟังคนแรกเวลามีดราม่า,มาอะไรแย้วแต่พี่หลิงจะรู้คนแรกแล้วก็เอ่อคนเพราว่า เขาเขาให้ความสบายใจตรงนั้นกับเราเรยอะมากว่าเฮ้ยมันมันจะเป็นไปอย่างนี้นะอ,อะไรเงี้ยเราไม่สามารถแบบควบคุมความคิดคนอื่นได้ถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลของเรา <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนให้เราดีลกับสิ่งเหล่านี้ได้อะสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเราแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าข้างเราแต่แค่ให้ความปรับใจเ,เ,เขาให้เราเข้าใจว่าแบบ มันเป็นอย่างนี้นะเออคือเราเหมือนจะบอกเหตุผลว่ามันอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนเล็งเป็นคนที่เหมือนยืนอยู่บนความเป็นจริงมากกว่าการเข้าข้างใครสักคนเอ็งจะเป็นคนรับฟังมากกว่าอ่ะถ้าถึงถึงเวลาที่น้องต้องการคําแนะนําจริงๆงถึงจะแบบเออเอางยิ่งเนี้ยเหตุผลเป็นยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นจริงรู้สึกกันที่แบบเป็นคนแรกที่ต้องปรึกษาแต่น้องก็รึกตัดน้องก็ถ้ามีอะไรก็ โทรมาหรือว่าทักมาปรึกษาตลอดตลอดจริงๆทุกเรื่องเลยอ่ะอ้าวเราแยกยังไงหมายถึงว่าอารมณ์เรากับความที่แบบว่ามองมองเหือปัญหามันจักสรรยังไงสําหรับอ้อก็มีระเบิดออกมาบ้างนะนิดนึงไม่หมายถึงว่าระเบิดไปก็ระระเบิดระเบิดในที่นี้ไม่ได้เป็นในทางโ่โหอาจจะแบบ ระเบิดหลาทางไม่อะไรที่แบบระเบิดมันมีหลายทางใช่แบบระเบิดอารมณ์แซดระเบิดอารมณ์โมโหมันมีหลายไม่ได้มีหลายบูงแบบโดนแรงอย่างนั้นใช่ใช่มันบางครั้งเราก็โทรไปแบบหลิงมันดียังไงวะเลยใช่แต่ละแต่ใช่แต่ว่าคือหลังจากนั้นน้องก็มันสามารถคิดได้แหละใช่เราเราก็โตขึ้นหมายถึงแบบเราก็เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองเราก็แบบอ วิธีการอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มัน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 เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยต่อให้นาวิทีโทีนั้นเราไม่มั่นใจแค่ไหนหรือว่าตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการที่เราต้องรวบรวมความมั่นใจกลับมา<อ>ต่อให้เราเจอเรื่องอะไรมาก่อนอันนี้ประมาณ5นาทีอะไรอย่างเงี้ยัจะสั่นมันเองใช่จัดสรรความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามแล้ววันนี้เรามีคุมกันยังไงบ้างคุมกัน อ่ะเป็นเรื่องเรื่องไปดีกว่าอ๋อจะเป็นเรื่องเหรออาจจะเป็นเรื่องเรื่องแล้วแต่เรื่องไปอะไรงเี้ยค่อยๆค่อยๆแก้กันไปเนาะแต่ก็แก้กันไปจากเมือก่อนโอเคขึ้นแล้วโอเคขึ้นโอเคขึ้นอ่ะเป็นไงบ้างพอเรื่องนี้จบหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วหรืออ๋แต่ยังไงต้องต่อไอะไรนะถามพี่ดิ้ันก่อนเลยพี่ดิฉันอ้าวอ่ะนะ ไม่เกี่ยนะคนอยู่นะยังไงต่อไหมคนอื่นอะไรคนอ่าเล่อไงต่อไปคููเราแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้ก็จะมีแฟนคอนที่จะเริ่มนี้ที่เรายังแบบเวิร์กกันต่อแบบซ้อมซ้อมอยู่ใช่แต่ก็ต้องรอติดตามว่าหลังจากแฟนคอน่ะมีอะไรอีกไหมแต่ก็ยังเจอเราตามอีเวนท์ที่แบบว่าที่ที่เขาให้เราไปได้เด้ง่นอะไออย่างแฟนคอนเตรียมความพิเศษยังไงบ้าง เรียนยังไงบ้างรูเรามันใหญ่มากเลยอ่ะมันแบบหมื่นกว่าที่นั่ง Impact Arena Milton k e y นะคะ Her to hers Her and hers f i r s t Fan Con หลิงออมนะคะมันมันมันเป็นอะไรที่เหนือกันคาดหมายเรามากๆไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้แสดงใน Impact ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ทำให้เรามาอยู่จุดนี้โดยที่เราเป็นตัวเองได้ โดยที่เราแบบไม่สูญเสียความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันทําให้แบบมันทําให้เราแบบเออมีมีกาลังใจในการทงานมากขา้นล้วก็ช่วงนี้ก็อ วันซ้อมวันแล้วก็ไปเรียนด้วยอทั้งซ้อมทั้งเรียนทั bridge, the person. <the person ้งแบบว่าทั้งวันเลยอกังวลอยังไงเพราะว่ามองไปคนนึ่งคนนั่งช่วงนี้พี่พี่ไม่เคยไม่ค่อยเจอพวกเราใช่ไหมล่ะใช่ไงก็เลยเนี่ยเนี่ยแอบอยู่ในห้องกี่เดือนเนี่ยเพิ่งมาคูดกันเนี่ยเออเขาบอกว่าอะไรใะห้อเขาบอกว่าเนี่ยหนิงออมหายไปไหนก็ไม่รู้ช่วงนี้ก็นี่ไงเตรียมแฟนคอนอยู่สปอยนิดนึงว่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ละคน แค่หลิงเต้นก็ตื่นเต้นแล้วพี่เชื่อพี่มัน่นใจเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าอยากเห็นหลิงเต้นมากออาแล้วมันมีใช่ไห<ช>มม้มีแน่มันมีเสียงสั่นเลยทำไมอยากเป็นเราพูดให้ความมั่นใจว่าเออเห็นหมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอนหมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอนเราอาจจะมอบ ประสบการณ์แบบว่าคอมเมดี้หรือว่ามออประสบการณ์แบบประทับใจก็ได้แล้วแต่นัดโมเมนต์นั้นไม่มีใครเดาได้เรียกว่าเห็นละอึ้งแน่แต่เห็นต้องเรียกว่าใครที่อยู่ที่นั่นแฮปปี้แน่นอนค่ะเออแล้วเราแฮปปี้มั้ยเราแฮปปี้อออมล่ะเราจะเห็นอะไรอมก็เห็นมีมีมีอมเต้นอมน้องแล้วก็มีแกสพิเศษพิเศษเดียรเโลดเป็นแบบ และอะไรนะที่เจ๊ได้ใช้อ่ะครับแกสเราอ่ะ very famous very famous เออก็เชื่อว่าทุกคนสามารถร้องเพลงตามพวกเราได้แน่นอนทุกเพลงออออสุดท้ายเราฝากปีหน้าได้เจออีกออออีกแน่นอนเฮ้ยจริงอ๋อเออหนูก็ตอบเออแต่นั่นเป็นประโยคเล่านะพี่มั่นใจว่าหนูตอบได้แล้มค่ะตออเลยค่ะะก็ นั่นแหละตามที่พี่เขาพูดเลยค่ะเาเจอกันนะคะออมมีจะเสิร์ฟไหมเจอกันนะคะปีหน้าในฐานะอะไรไม่รู้แต่ยังเป็นในฐานะอีกอ้อมอยู่เอก็ก็เจอกันตามงานก็ค่อยแถลงนะัใช่เจอกันตามงานก็ทำได้ไขได้ถ้าคิดถึงได้อีสเจอกันขอบคุณ่ะ 哎，对、uh, uh, uh,，对，呃，都。